ครับ เมนูมื้อนี้ครับ ได้มาโลหนึ่งครับ เมนูมื้อนี้ครับ ก้อยมุกดาหารครับ
<laughs>
ได้เชฟมาเป็นพิเศษเลย
ผมตายบ่เอาเรื่อง
เห็นปะ
ลัก
จัดไป จัดไป
อันของบักชายนั่นนี่แล้วขึ้นรถมือไปตึกป่ามันล้มใส่หัวคน โอ้ย ปัดผู้เห็นจ้าทางนี้ขึ้นไปนั่งโปกลงมันแล้วรถแล่นมันล้มมาได้บัดนี้ ล้มหัวบัด ลง คิดลงได้คืออย่างนี้ได้ก็ได้ ไปยัง
คนละบ่เป็น อยากอายเขา เฮ็ดบ่เป็น อยากอายเว้า เว้าบ่เป็น
ต้องอาย เฮ็ดเลย
โอ้ คนขี้อายเนาะ
มีแต่อันนั้นแท้เลย ตะไคร้
ทำได้หมดยกเว้นจีบผู้หญิงทั้งหลาย
มีได้ทุกอย่างเลย
เฮ็ดได้ทุกอย่าง
มันงานตลาดโอ้
ยกเว้นจีบผู้หญิง
เจ้ากินแบบนี้ไปได้เลยวะ เจ้าก็ต้องกินกระดอกเบี้ย กินกินกิน
มันเขาเย็นค่ะ
เงินเยอะหรือเปล่า โอ้ย ผู้สาวก็ให้น้อยแล้วผู้สาว
หน้าตาขี้ร้ายไปซื้อเนาะ ก็ให้ไว้
บ่ ย้อนไปนำเมียเลยบ่จ้า
ไปผู้เดียวนี่
บ่
ย่างไปผู้เดียว
โอ้ยหนาว สิอาบได้บ่ล่ะ ไปส่งสิหนาวแท้ เนี่ย อันนี้มันยำง่ายเลย หมูเนี่ย ใส่ไปใส่หรือเปล่า
เห็นห่อผ้าห่มมาทางไหนแล้ว
มันโหลดบ่
เพิ่นบ่คือนั่นเนาะ
อ่ะ แก้คาว เอา
ใส่ถุง โอ้ย พอ
มันจะไปซื้อสีเขียวล่ะ เบิดเพิ่นว่า
อิหยังโซจูบ่สีเขียว
บ่ นิยมไทยไหม
นิยมไทยเหรอ
โซจูมันเป็นอันนั้นด้วย เฮ็ด
ไปเก็บนิ้ว
เฮ็ดเฮือนไอ้ฮัดติ
ไปเฮ็ดแคร่ เลื่อยไม้เฮ็ดแคร่ซอยเพิ่น เพิ่นอยากได้แคร่แล้ววะ
ว่าเมียเพิ่นมาบ่มื้อนั้นน่ะบ่ เออ ไผมาเว้าว่าเมีย
มาแต่หลายมื้อเลยเด้ คนบุรีรัมย์
ผู้ใด
เมียไอ้ฮัก
มันสิว่าไปตอนอยู่อันนั้นโรงพยาบาลน่ะบ่
เออนั่นแหละที่
แม่นคนนั้นเหรอวะ
นะคะก็ยาดอก
บ่เพิ่นไอ้ฮักแหม
อ๋อ
แต่เมียเพิ่นน่ะยังบ่เคยเห็นหน้า เห็นแต่เพิ่นว่าสิไปหาเมียอยู่ไสตอนนั้น
เพิ่นเนื้อหอมแห้งผู้สาวหลาย
ตับก็ได้มาน้อยเดียวแหม ใส่ไปตาแบกเบิดแล้วเรียบร้อย กรีดยางคุมื้อเด้คุมื้อ
มื้อกรีดมื้อบ่นะ
เดี๋ยวมื้อหรือจังได
มื้อเมื่อยก็บ่ได้ไป มื้อเจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่ได้ไป คุณพ่อไปแทนมื้อสองมื้อ มันกรีดสองมื้อเว้นมื้อหนึ่งนี่ล่ะบ่ได้กรีดทุกมื้อนะอย่างบ่พอกินดอก ไปหารายการหาเฮ็ดแนวใหม่อยู่ ลองเบิ่งก่อน
เป็นหยังรายการ
หาเหตุการณ์เฮ็ดงานพู้นแหละเบิ่งไปซะก่อน
เป็นงานตัวจังหวัดพุ่นติ
จักจังหวัดจักในเมืองจักอยู่ไสแหละ
อยู่ใกล้พ่อกับแม่เนี่ย
ในเมืองก็ดี เบิ่งไปนี่ล่ะ พยายามอยู่ หากระตัดตัวนั้นออกไป หาเฮ็ดงานมาก่อนจักปีสองปีเฮ็ดได้บ่
ปีสองปีถ้าเก็บเงินมันก็ได้
เปลี่ยนเด็กเปลี่ยนแนวเนี่ยเบิ่งฟังกัน
ถ้าเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวมันก็บ่ได้แล้ว
มันบ่ได้ดีแล้วบ่อยากเฮ็ดนะแม่นหยังก็ได้
บ่ได้ดี
พ่อแม่ประตูจะเปิดไว้ลมเขามันน่ะ
ซื้อเสื้อนี่ตัวละ100บ่ จักบ้านเฮาน่ะไม่ใช่นุ่งเสื้อนี่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ว่าเขาเก็บของเขาใส่
ก็
ของอีแม่ตัว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปเก็บได้ใส่เลย
เขาเจ็บคนบ่โอ้ยจะมาขี้คุย
แล้วเราซื้อเพื่อนซื้อเสื้อผ้านี่แล้วค่อยนะ
เออ
ยากที่ซื้อ ใส่จนขาดหมดอุ้ยปุ้ยไปแล้ว
บ่เนื้อมันบ่งามอี
พอแล้วปล่อยหลานละ
อิหยัง
ตื่นได้จังไดเฮ้ยแม่
เป็นหวัดโอ้ยมาหอดลง
ซื้อตัวหนึงมี3 ปียังใส่อยู่หั่น
คนน้ำแมวจ้ะวะ แล้วลงมาจากโรจะบอก เส้นบ่มึง
มา
เส้นอะไรวะเส้นอะไรวะ เอา
โอ้ยบ่าว
บ่เฮาหนาว บ่าวขี้คร้านนะอาบน้ำ โอ้ยมื้อเช้าก็อาบบ่ได้ดอก
โตขึ้นจะเป็นอะไรเนี่ยตำรวจทหาร
โจร
เป็นโจรบ่
มันก็ โอ้ย ส่ำเนื้อเสียดเอาไปต้มบ่ได้
โอ้ย รู้แล้วส่ำนี้ เป็นหยังก็เป็น เป็นคือเอาบ่ได้
อ่ะ ยาวบัดนี้
เอาเดี๋ยว หาเห็นบ่
จับหยังก็บ่ถืกแล้วบัดนี้
พ่อครัวก็หลงแล้วว่าสิเอาหยังใส่ก่อน
เจอ
มันเจอกล้องแน่
เจอกล้องเข้าไปนี่ โอ้ บ่ได้แล้ว พ่อครัว
ตื่นเต้นขนาดเลย โอ้ย หัวใจก็สั่นบาดนี้
โอ้ ตายแล้ว
เฮ็ดหยังก็บ่ถืกบาดนี้
ก็บอกไป โอ้ย
จากก้อยมันสิเป็นหยังเด้อ พี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ
ก็บอกไปว่าโสดก็ได้ตั๊ว
โอ้ย โสดครับ หาอยู่เมียก็ได้
เออ นั่นล่ะ
อยากได้ อยากได้อยู่ บ่มีผู้เอา
ใส่แก้วเฮาไหม ฮะ เอาแม่แก้ว
เอา เอา เอา
ตายแล้ว พ่อครัวเจอกล้องไปบ่เป็นแล้วบัดนี้
ไปบ่เป็นเลย ว่าสิอยากเป็นดาราอยู่ หากขี้อายยังวะ
เริ่มต้นมันก็อายเบิดซุคนล่ะ เดี๋ยวพอมื้อหนึ่งลงโตก็ เห็นกล้องยามใดก็ สวัสดีครับ มันตัว ไว้เป็นหยัง ก้อยโต้ลมหนาวครับ กับน้ำใสๆ จักหน่อย
โอ้ บ่มีใบอันนั้นได้ ใบมะกรูด
เดี๋ยวอยู่ในมัด
มีอยู่
มี
อะไรกิน
ของหนักแหละ ของนั่นแหละ เทียนมันไปไสล่ะ มันเอาหนีบ่ เทียนนี่
บ่ได้
บ่ได้เห็นเทียนเลย ไปสิคิดไว้แท้ เทียนยาวก็ยาว บ่ได้เห็นเทียนลงมาหากิน มีเทียน <coughs> มาจกมา เอามา
อ้าว ตอนเฮาไปยังมีเทียนจุดอยู่ด้วยเหรอ เบิดเลยบ่ เฮาไปไฟเทียนยังติดอยู่ด้วย
นิดหน่อยได้นะ มันว่ามันนั่นเลย
ปิดประตู ปิดประตูเข้ามา ลมหนาว โอ้ย ก้อยโต้ลมหนาวครับ มาบ้านลมหนาวแฮงขนาดเลย
ภาพออกมามันดูดีมันก็น่าติดตามอยู่ แต่โทรศัพท์ห่วยๆไปถ่ายคลิปก็ คือจั่งโทรทัศน์ขาวดำนี่มันก็ บ่น่าติดตามเด้
มามาครับ เมนู ก้อยมุกดาหารครับก้อยดอนตาลมานี่
แซ่บแท้
ซิมอยู่สามรอบแล้วครับ เอาจัดมานี่
อันของหมู่เขาน่ะโอ้ยครับพี่น้องโอ้ยครับพี่น้องเขาว่า กัดอัน บักพริกกับคนทั้งนั้นมะเขือกับป้มไม่ตอนจักแซ่บบ่แซ่บกันสิเว้าความจริง <laughs> แต่ ผู้ชมเขาเบิ่งมันน่าติดตามเนาะ บ่ได้เบิ่งเพื่อความเป็นจริงได้ลางเทื่อน่ะเพื่อความสนุกเฮฮาเด้ เบิ่งหัว
ประมาณนี้ละ
ความจริงจักแม่นบ่แม่นกูไม่รู้แหละ แต่เบิ่งหั่น มันน่าสนนะเบิ่ง เบิ่งแล้วยิ้มออกเบิ่งแล้วยิ้มได้นะผ่อนคลายคลายเครียด มันตลกเด้อ
ได้เสียบแล้ว
คือกันกับคนขี้ร้ายแต่เมียงามแหละ เอาได้อยู่เลยจักเพิ่นว่า ไปถามลางเทื่อ
เลยมันอาบน้ำอยู่
ก็เห็นหน้ามันน่ะ ยิ้มเบิดมื้อโลด
มันยังอาบได้โอ้ย
เลี้ยวอยู่ใกล้แล้วมีความสุขนะเลี้ยวเบิ่งนางฟ้ากับ ยาพิษคือว่านางฟ้ายาพิษนี่นะ
กำลังตักยังไงล่ะ
เออกินบ่หลับล่างเลยสูน่ะ
บ่รอดอกของมักผัว อยู่ใกล้ยามใดมีความสุขอมยิ้มนั่นเห็นหน้าขึ้นจากหัว บางคนมักคนตลก
อ้ายก็ซอยยาว
ยามบ่ปะ
อยากสิบอกว่าน้ำเย็นแน่หมด น้ำไม่โอ่ง
ผัวมึงขี้ร้ายกว่าหมู่กูหักบ่ป้าบ่ได้ว่า เฮ็ดให้กูป้า
เอาปัก
โอ้ย มันยังอาบได้น้อยเอ้ยมาเย็นแท้น้ำนะ
เอานี่เดี๋ยวเด้อ ผัก
นี่เก่งอย่างขนาดเว้ย
แซ่บบ่ป้า
น้ำเย็นแซ่บอยู่ได้
ได้บ่
เย็นก็เย็นก็อาบได้
มาครับ ข้าวนำกันบัดนี้
แม่เอาไฟใส่อันนี้ได้นะแม่
ก้อย ก้อยขมๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช่เลย เด้อพี่น้อง มื้อนี้ครับพี่น้อง บ่เป็นจังอายกล้องนะบัดนี้ <laughs> คือบ่เคยเนาะบัดนี้ เป็นตาแซ่บเลยนี่
จัดไปคำใหญ่ๆ
เอาเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดเองก็ต้องแซ่บเอง
เอาแซ่บบ่แซ่บล่ะ คันสิว่าบ่แซ่บก็ย่านบ่ติดตาม ตามด้วยนี่ครับ ขาข้าว ขาข้าว กินกระตือกับบ่มีเด้อครับ กินอันนี้นะ เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้ว สุดยอด ก้อยบ่ขมก็สิว่าขมเอาดอก เบิ่งเลยเด้อ มันใช่ล่ะ
ยัง
กระถางครับ
ยินบ่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ